ครับพี่น้อง แต้มแรกครับผม ผมบ่เคยมาก้านกลางคืนจักเทื่อเด้อครับ ใส่บ่วง นี่ครับ ตัวบักเอฟเลยครับ ดำคือหมึกเลยครับผม ผลงานครับพี่น้อง ใหญ่กว่านิ้วก้อยผมนะครับ หาง พี่น้อง ซ้ำๆ สวัสดีครับ ไทบ้านอิสานครับผม สวัสดีอ้ายน้องสู่ผู้สู่คนครับ วันนี้ไทบ้านอิสานก็พาพี่พาน้องมายามบ่วงหนูครับผม หมายก็จะเป็นหมายใกล้บ้านนะครับ อาจจะเสียงดังหน่อยเด้อพี่น้อง เสียงน้องรถครับผม ก็ใส่ไว้ <coughs> เย็นเมื่อวานนี้ครับผม แล้วก็ตอนกลางคืนผมก็ลองมาก้านเบิ่งครับผม ก็ถือว่าโอเคครับพี่น้อง ก็ได้ไปแต้มหนึ่งครับผม ยามได้ห้าหลัง ไฟคาดหัวหมดครับผม แบตหมดครับผม ก็เลยได้กลับก่อนครับพี่น้อง เอามาเบิ่งต่อไปครับ มาสิหมานบ่ครับ มาลุ้นไปนำกันครับผมพี่น้อง ก็สิเลาะไปตามข้าวสุกแล้วก็นู้นแหละครับ ตรงข้าวที่กำลังจะออกแล้วครับพี่น้อง ก็ได้หนึ่งแต้มครับผมเมื่อคืน ก็เลยยามได้สี่ห้าหลังนะครับ จุดหนึ่งจุดหนึ่งก็สี่ห้าหลังครับผม นี่แหละครับ คิดว่าจุดนี้แหละครับ ได้เมื่อคืน อันนี้ข้าวก็สุกหลายแล้วครับ ข้าวเจ้าครับผม นาคนรู้จักกันแหละครับ นะครับ ได้เมื่อคืนนี้ตัวนี้ครับผม ผมก็บ่เคยมาก้านกลางคืนนะครับ เนอะ มาลองเบิ่งเมื่อคืนก็โอเคอยู่ครับ ผมมีแต่ใส่ไว้แล้วก็ไป ตื่นเช้ามาก็ ถ้าลวดดีแน่ก็บ่เป็นหยังครับ ส่วนใหญ่ก็ขาดครับผม ขาดหนีไปก็หลายตัวครับพี่น้อง ยังอยู่ดีครับพี่น้อง โอ้ย พี่น้อง มุ่นเอเล่เลยครับผม โอ้ย พี่น้อง นี่ครับ อือหือ ขาดครับผม ขาดครับพี่น้อง โอ้ย จังซี่แหละครับ ผมบ่ค่อยได้มากลางคืนนะครับ โอ้ย ขาดทำไมครับพี่น้อง ครับ กระจุกขนมันนี่นี่ครับพี่น้อง กระจุกขนหนูนี่นี่ครับ ยังอยู่ดีครับผม นะครับ พี่น้อง บ่วงครับ โอ้ย พี่น้องเบิ่งรอยมันกัดกินเมื่อคืนนี้ครับผม มุ่นได้เละเลยครับ ครับ ติดบ่วงให้เนี่ยบ่ครับ ยังอยู่ดีครับผม โอ้ย บ่ติดครับพี่น้อง เลาะไปนู่นแล้วครับ แล้วผมได้ใส่อย่างนี้นำนะครับ แล้วค่อยไปทางเข้าเขียวครับผม ครับ เดี๋ยวดูนี่ก็ครับ อันนี้เป็นแปลนนะครับ ทางเข้าห่างๆ ครับผม มาเบิ่งก่อนพี่น้อง อ๋อ บ่วงยังอยู่ดีครับผม ครับ ไปอีกจุดหนึ่งครับ ก็ยังอยู่ดีครับผม ยังอยู่ดีครับพี่น้อง ฝั่งนี้ผมก็ใส่เลยนะครับพี่น้อง ครับผม ทางมันไปทั่วครับ ครับ จุดสุดท้ายเลยครับ จุดสุดท้ายกันครับพี่น้อง มานี่ เดี๋ยวย่างไปเลยครับ เพราะว่าทางนี้บ่มีครับพี่น้อง จุดนี้ครับ บ่มี ยังอยู่ดีครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ยังอยู่ดีครับผม แต่ตัวบ่อยู่ดีครับพี่น้อง พี่น้องครับ โอ้ ครับพี่น้อง ครับพี่น้อง ตัวบักเอฟเลยครับ ดำคือมึกเลยครับผม โอ้ เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บก่อนครับพี่น้อง อ๋อ ตัวใหญ่ครับ ขนแดงไปไล่เลยครับพี่น้อง เบิ่งครับผม สุดยอดครับผม ครับพี่น้อง ตอนนี้ผมก็ได้ยามบ่วงเรียบร้อยแล้วครับผม มื้อนี้ก็ถือว่าโอเคครับผม เมื่อคืนได้แต้มหนึ่งครับผม แล้วก็ตอนเช้าครับ ได้อีกแต้มหนึ่งครับผม ครับ เดี๋ยวผลงานให้พี่ให้น้องเบิ่งครับผม ผลงานครับพี่น้อง ใหญ่กว่านิ้วก้อยผมนะครับ ห่าง พี่น้อง ซ้ำๆ กันเลยไว้ เกือบบ่ได้ครับนี่ เบิ่งมันกัดหักเลยครับผม ดีมันบ่กัดตรงนี้ครับ มันๆ ครับผม